จีนเร่งยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะเป็นศูนย์กลางด้านการบินระดับโลกแล้วก็ในภูมิภาคค่ะ China Media Group ค่ะออกมารายงานว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนหรือว่า CAAC กล่าวว่าจะดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติของการเป็นศูนย์กลางหรือว่าฮับด้านการขนส่งทางอากาศของประเทศอย่างมีประสิทธิภาพโดยจะเพิ่มขีดความสามารถของฮับสนามบิน 3 แห่งในกรุงปักกิ่ง นครเซี่ยงไฮ้ และก็กวางโจวในแง่ของการให้บริการการเดินทางข้ามทวีปและทำให้บริการต่างๆเข้าถึงจุดหมายปลายทางทั่วโลกได้มากขึ้นสร้างศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศเชื่อมต่อทั่วโลกแบบครบวงจรตลอดจนเร่งสร้างศูนย์กลางทางอากาศเชื่อมต่อกับภูมิภาคต่างๆในประเทศเช่นนครเฉิงตูเซินเจิ้นคุนหมิงซีอานฉงชิ่งอุรุมชีและฮาบินรวมถึงในพื้นที่พิเศษอื่นๆและก็จะเดินหน้านะคะก่อสร้างศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศระดับมืออาชีพอย่างต่อเนื่องเช่นศูนย์กลางการบินในเมืองเอ้อโจวมณฑลหูเป่ยและศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศที่ครอบคลุมเช่นในเมืองเจิ้งโจวของมณฑลเหอหนานพร้อมกับระบุด้วยว่าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างกลุ่มบริษัทการบินและศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศระดับโลกให้แล้วเสร็จภายในปี 2593 และปรับปรุงระบบการทำงานของศูนย์กลางการบินระหว่างประเทศของจีนต่อไปค่ะ